นิทานเรื่องหญิงสาวผู้ถูกเลือก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรอันไกลโพ้น มีเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางหุบเขา เมืองนี้สงบสุขและเต็มไปด้วยผู้คนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ในทุกๆ100 ปี เมืองนี้จะมีพิธีกรรมสำคัญที่ถูกสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน นั่นคือการเลือกหญิงสาวหนึ่งคน เพื่อทำหน้าที่พิเศษเป็นผู้ส่งสารระหว่างมนุษย์และเหล่าทวยเทพ การถูกเลือกครั้งนี้ถือเป็นเกียรติอันสูงส่ง แต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทาย วันหนึ่งผู้เฒ่าประจำเมืองได้ประกาศข่าวสำคัญว่า ถึงเวลาแล้วที่ต้องเลือกผู้ที่จะเป็นผู้ส่งสารคนใหม่ หญิงสาวทุกคนในเมือง ต่างหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ตัวเองจะได้เป็นเกียรติในครั้งนี้ แต่ก็รู้ดีว่าผู้ที่ถูกเลือกจะต้องเดินทางไกลและพบการทดสอบที่ยากลำบาก หนึ่งในหญิงสาวที่มีโอกาสจะถูกเลือกคือ รัชยา หญิงสาวผู้งดงาม และมีจิตใจดี เธอเป็นคนอ่อนโยนและขยันขันแข็ง แม้เธอจะไม่ได้ร่ำรวยหรือมีอำนาจใดๆ แต่เธอเป็นที่รักของคนในเมือง เพราะจิตใจอันบริสุทธิ์ วันหนึ่ง รัชยาเดินเล่นอยู่ในสวนของหมู่บ้าน พร้อมกับดวงเพื่อนสนิทของเธอ ดวงตื่นเต้น รัชยา เจ้าว่าถ้าเจ้าถูกเลือก เจ้าจะทำอย่างไร ข้าได้ยินว่าผู้ที่ถูกเลือกต้องเดินทางไปยังเทือกเขาใหญ่ และต้องผ่านการทดสอบของเทพเจ้า รัชยายิ้มบางๆ ข้าไม่คิดว่าตัวเองจะถูกเลือกหรอกดวง ข้าเป็นเพียงหญิงธรรมดา ไม่มีความสามารถพิเศษอะไร ดวงยิ้มอย่างกว้าง อย่าพูดแบบนั้นสิ เจ้าเป็นคนมีจิตใจดี มีความกล้าหาญและความเข้มแข็ง ข้าว่าท่านเทพคงมองเห็นสิ่งนั้นในตัวเจ้าน่ะ รัชยาหัวเราะเบาๆ แต่ในใจของเธอรู้สึกกังวล เธอไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเหมาะสมกับหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้หรือไม่ เวลาผ่านไปจนถึงวันที่จะมีการประกาศชื่อผู้ถูกเลือก หญิงสาวทั่วเมืองต่างแต่งตัวด้วยชุดสวยงามเพื่อไปร่วมพิธี ผู้เฒ่าประจำเมืองยืนอยู่บนแท่นสูง เขามองไปยังฝูงชนที่มารวมตัวกันและพูดด้วยน้ำเสียงทรงพลัง วันนี้เป็นวันที่สำคัญสำหรับเมืองของเรา ผู้ที่ถูกเลือกจะต้องเดินทางไปเทือกเขา และทำหน้าที่เป็นผู้ส่งสารให้แก่ทวยเทพ ข้าขอประกาศว่าผู้ที่ถูกเลือกในครั้งนี้ คือรัชยา เสียงของผู้เฒ่าดังกังวานไปทั่ว รัชยายืนตัวแข็ง ไม่เชื่อหูตัวเอง คนในเมืองหันมามองเธอด้วยความประหลาดใจ และยินดี แต่รัชยารู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรง และเต็มไปด้วยความกังวล รัชยาพูดพึมพำกับตัวเอง ข้าถูกเลือกเหรอ ดวงดีใจ รัชยา รัชยาเจ้าถูกเลือกจริงๆ ข้าบอกแล้ว บอกแล้วใช่ไหม รัชยาพยักหน้าเบาๆ แต่ในใจเต็มไปด้วยความสงสัย เธอไม่แน่ใจว่าเธอพร้อมจะรับภารกิจนี้หรือไม่ คืนนั้น รัชยาเดินไปยังบ้านของผู้เฒ่า เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่เธอต้องทำ รัชยาสีหน้ากังวล ท่านผู้เฒ่า ข้ารู้สึกไม่มั่นใจว่าข้าจะทำหน้าที่นี้ได้ ข้าเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดา ข้าไม่มีพลังพิเศษหรือปัญญาเฉียบแหลมเหมือนที่คนอื่นเขาคาดหวังเลย ผู้เฒ่ายิ้มอย่างใจดี รัชยา การที่เจ้าถูกเลือก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับพลังพิเศษหรือความสามารถทางกาย เจ้าได้รับเลือกเพราะจิตใจของเจ้าที่บริสุทธิ์ และความกล้าหาญที่ซ่อนอยู่ในตัวของเจ้าต่างหาก เจ้าไม่ต้องเป็นคนพิเศษ เพื่อจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่หรอก รัชยาฟังคำพูดของผู้เฒ่า แล้วเริ่มรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่มีอยู่ในตัวของเธอ วันต่อมาเธอจึงออกเดินทางไปยังเทือกเขาที่ว่ากันว่าเป็นที่อยู่ของเหล่าทวยเทพ การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความท้าทาย ทั้งเส้นทางที่ยากลำบาก และการต้องเผชิญหน้ากันกับความกลัวในใจของตัวเอง เมื่อเธอมาถึงหน้าผาสูงชัน เธอเห็นแสงสว่างส่องลงมาจากท้องฟ้าเบื้องบน และมีเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่รอคอยอยู่ เทพเจ้าน้ำเสียงก้องกังวาน รัชยา เจ้ากลัวหรือไม่ที่ต้องทำหน้าที่นี้ รัชยาก้มหน้าเล็กน้อย ข้ายอมรับว่าข้ารู้สึกกลัว แต่ข้าไม่ปล่อยให้ความกลัวมาหยุดยั้งข้า ข้าพร้อมที่จะทำหน้าที่นี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ข้าถูกเลือกให้ทำแล้ว เทพเจ้ายิ้มอย่างพอใจในคำตอบของเธอ เจ้ามีความกล้าหาญมากกว่าที่เจ้าคิด ความกล้าหาญที่แท้จริง คือการยอมรับความกลัว แต่ยังเดินหน้าต่อไป ข้ายอมรับในตัวเจ้า และข้าจะมอบพรให้เจ้าทำหน้าที่ได้สำเร็จ จากนั้นเทพเจ้าได้มอบพลังแห่งความรัก และปัญญาอันเฉียบแหลมให้แก่รัชยาทำให้เธอสามารถส่งสารและเชื่อมต่อกับทวยเทพได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อรัชยากลับมาถึงเมือง ทุกคนต่างเฉลิมฉลองให้กับเธอ ในที่สุด เธอก็ได้เรียนรู้ว่า ความยิ่งใหญ่อยู่ที่จิตใจ ไม่ใช่พลังอำนาจใดๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการถูกเลือกไม่ได้หมายถึงว่าต้องมีพลังพิเศษ แต่หมายถึงการมีจิตใจที่เข้มแข็ง และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัว เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องนี้ ถ้าชอบนิทานเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องครูสาวพารู้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ